สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ แนวทางที่ให้ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งทุกรอบนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เช้าบ่ายในใบเดียวนะคะ ทุกคน คุ้ม บอกเลยคุ้ม ว่างก็ได้ลงคลิป ไม่ว่างก็ไม่ได้ลงคลิปนะ บอกเกี่ยวก่อนนะคะ ถ้าจะใส่9เข้าไปก็ได้นะคะ นี่ที่จริง 4 1 2 3 0 นะฮะ ว่าไงจ้าลูกค้า
เซ็นเบียร์สักขวด
อีกแล้วเหรอจ๊ะ
แล้วกลับบ้านพักผ่อน
พักผ่อนกายาวาซาน หยิบเลยไหมหยิบเลยไหม หยิบเลยไหมจ้าลูกค้า นี่ไงขวดอยู่นี่ไงพี่
แก้ว
แก้วนี่ไงขวดปะ28 03 13ในตาราง10ในตาราง ถ้า1มี10ก็ต้องมี70ถ้ามี13ก็ต้องมี73ตามสไตล์ของเรานะทุกคน วันนี้ถ้า75กับ15มาก็ตัวใครตัวมันนะคะ เลิกค่ะผมบอกเลิก เบิ้ลตามตารางค่ะ เช้าบ่ายนะทุกคนดูให้ดีนะคะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือว่าทุกรอบนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ214เหมือนรีบนะ เพราะว่า ทุกคนรู้ไหม ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปยาว เพราะว่า อะไรรู้ไหม เพราะว่าความจำโทรศัพท์เต็ม <laughs> นี่ถ้าทุกคนจะไปแบบนี้นะทุกคนจะอันนี้ให้นะ001 003นะคะ003นะแล้วก็122นะ เดา นี่ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ1โอเค วันนี้เด่น 04 ค่ะ นะขอรับ ดูให้ดีนะคะ เช้าบ่ายกลางวันเย็นน่าจะได้ คลิปสั้นบ้าง คลิปยาวบ้างนะทุกคน เป็นเรื่องปกติ แล้วแต่ว่าง ถ้าไม่ว่างก็คลิปสั้นไป ถ้าว่างก็มีคลิปยาวให้ ถ้าคลิปยาวจะดูเข้าใจกว่านะ หนูบอกเลย นี่เด่น 0 กับ 4 นะคะ มาตรงนี้ให้ นี่ 09 อยู่ไหน นี่นะคะ จะมี ไม่ ประมาณนี้ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคน เช้าบ่ายค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ชอบสีไหนให้ไปสีนั้นนะคะ นี่ เช้าบ่าย เช้าบ่ายนะทุกคน ประมาณนี้นะทุกคน นี่นะ ถ้าใครอยากสนับสนุนแก้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีกลุ่มนะ ใครอยากเข้ากลุ่มก็เข้าได้นะคะ เพราะว่ากลุ่มคือได้ครบทุกหุ้นทุกหวยเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องรอคลิปค่ะ ลงให้เรียบร้อยนะ ไม่ต้องมารอดูคลิปอะไรเลยนะคะ คุ้มมากนะคะ ขอให้โชคดีนะ